สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการของสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันชนิดนันท์ปุณณนิธินะคะช่วงนี้ค่ะกระแสเรื่องของการปฏิรูปมาแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆแล้วก็มีหลายฝ่ายเสนอพิมพ์เขียวออกมาด้วยไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของกปปส.ฝากฝั่งของประชาธิปัตย์หรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ตามค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแนวคิดที่นำเสนอออกมาในช่วงนี้นะคะหนึ่งในแนวคิดเหล่านั้นก็คือเรื่องของการเสนอให้จังหวัดนั้นสามารถที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเองซึ่งถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะคะแต่ว่าพิมพ์เขียวต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นล่าสุดทางกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็มีการเสนอกฎหมายฉบับหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดปกครองตนเองขึ้นมาด้วยแนวคิดนี้เป็นอย่างไรผลดีผลเสียคืออะไรและจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในสังคมไทยนะคะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดสิงคเนติกรรมการปฏิรูปกฎหมายกันค่ะ เข้ามาสู่ในช่วงนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของการกระจายอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของจังหวัดปกครองตนเองหรือว่าจังหวัดจัดการตนเองนี่นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระจายอำนาจได้อย่างไรข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างจะนำไปสู่ฝั่งฝันได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดสิงคเนติค่ะกรรมการปฏิรูปกฎหมายให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บรรเจิดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์บรรเจิดคะเราได้คุยกับอาจารย์บรรเจิดก็พูดถึงเรื่องของการปฏิรูปในส่วนของความเหลื่อมล้ำเรื่องของโครงสร้างต่างๆอำนาจทางการเมืองอาจารย์บอกว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การกระจายอำนาจแล้วเรื่องของการให้จังหวัดจัดการตนเองหรือปกครองตนเองนี่มันจะมีความสำคัญในส่วนของการกระจายอำนาจอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ครับทั้งที่เราได้พูดว่าพื้นฐานของปัญหาคืออำนาจรวมศูนย์ผูกขาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่จะ แก้ปัญหาการรวมศูนย์ผูกขาดคือให้อำนาจมันได้กระจายลงมา
ค่ะ
การที่อำนาจมันกระจายลงมานั้นมันพูดในหลายมิตินะครับหนึ่งมันหมายถึงการกระจายงบประมาณลงมา
อืม ค่ะ
สองมันหมายถึงกระจายเรื่องจัดการทรัพยากรนะครับการเข้าถึงทรัพยากรเรื่องเศรษฐกิจ3เนี่ยมันรวมถึงการให้อำนาจประชาชนมีอำนาจในเชิงพื้นที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การกระจายอำนาจในมิตินี้จึงไม่ใช่เฉพาะเรื่องกระจายให้นักการเมืองในท้องถิ่น
ค่ะ
แต่กระจายให้มาถึงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นหลักที่ชุดคุณอนันต์ได้พูดไว้ว่าการกระจายอำนาจไม่ใช่กระจายเรื่องท้องถิ่นให้นักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่จะต้องให้ลงถึงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นมิติของการกระจายอำนาจจึงเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งของการที่จะลด การรวมศูนย์ผูกขาดนะครับ เพราะว่าผมอยากจะเรียนว่าทำไมจึงมีเรื่องของจังหวัดปกครองตนเองหรือจังหวัดจัดการตนเองนะครับเพราะว่าที่ไปที่มาคือเขาล้มเหลวจากการปฏิรูปปี
ค่ะ
40 ใช่ไหมครับ ปี 40 นั้นมุ่งไปที่แก้รัฐธรรมนูญแก้เรื่องการจัดความสัมพันธ์ในทางอำนาจแต่ท้ายสุดก็ล้มเหลว
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ในพื้นที่ในเขตพื้นที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนที่มองว่าการรูปครั้งแรกปี 40 ล้มเหลวนั่นเองจึงมาคิดว่าเราจะทำอย่างไรในพื้นที่ ก็เกิดจากนักพัฒนาในพื้นที่บวกกับคนที่มาจากท้องถิ่นเนี่ยก็มาคิดกันว่าเอ๊ะมันจะทำอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความพยายามในทางความคิดที่จะแก้ปัญหาเนี่ยจากพื้นที่
ค่ะ
ไม่คิดแก้จาก
อืม
ส่วนกลางนะครับไม่คิดจากแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ก็คือแก้ปัญหาในพื้นที่ว่าให้พื้นที่มันเดินไปได้อย่างไร
ค่ะ
มันก็เลยพัฒนาออกมาเป็นเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนว่าที่มันพัฒนาต่อเป็นกฎหมายเรื่องการบริหาร จังหวัดปกครองตนเองมันเกิดมาจากว่าหลายจังหวัดเนี่ยเขามีร่างกฎหมายเชียงใหม่มีร่างกฎหมายอำนาจเจริญมีร่างกฎหมายภูเก็ตนะครับปัตตานี
ค่ะ ภูเก็ต ปัตตานีค่ะ
นะครับก็หลายจังหวัด ก็เสนอร่างเนี่ยเข้ามาที่คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ผมเองในฐานะที่เป็นประธานชุดกระจายอำนาจก็มองว่าเอ๊ะถ้าเราต้องสนับสนุนแต่ละร่างเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
แต่เราคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะให้มันมีร่างกฎหมายกลางนะครับหลายจังหวัดอาจจะไม่มีความพร้อมนะครับที่จะทำร่างกฎหมายของตัวเองก็เป็นที่มาว่าเราเลยทำเป็นกฎหมายกลางนะครับเป็นกฎหมายจังหวัดปกครองตนเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จึงถือว่าเป็นแนวทางการปฏิรูปประเทศไทยประเทศหนึ่งความหมายก็คือว่า
อือฮึ
จังหวัดใดก็ตามที่เป็นจังหวัดจัดการตนเองหรือปกครองตนเองมันจะมีการจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจใหม่นั่นหมายความว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อำนาจในการเลือกผู้นำเนี่ยอยู่ที่ประชาชน
เลือกตั้งผู้ว่า
เลือกตั้งผู้ว่าถูกต้อง
อะฮะค่ะ
อำนาจของส่วนกลางที่ผ่านมาเป็นราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงนะครับเฉพาะส่วนที่สำคัญเท่านั้นที่จะอยู่ในจังหวัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการจัดความสัมพันธ์ในทางอำนาจใหม่แต่ไม่ใช่จัดพร้อมกันทั่วประเทศทั้งหมด
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละจังหวัดว่าประชาชนไหนมีความพร้อมเรื่องการคลังเรื่องเศรษฐกิจมีความพร้อมมันก็คือจัดไปทีละพื้นที่ทีละพื้นที่ทีละพื้นที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแนวทางการปฏิรูปอีกแนวทางหนึ่งซึ่งไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญแต่ว่าแก้ในระดับพื้นที่นะครับก็เป็นการลดการรวมศูนย์ผูกขาดทำให้อำนาจกระจายลงมาที่ประชาชนได้ครับ
ค่ะ ตรงนี้มีความ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดตามความตั้งใจหรือเจตนารมณ์ของกฎหมายที่เสนอนะคะอาจารย์เพราะว่าจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมามีบางส่วนออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
บอกว่าในการยกเลิกส่วนราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาตกงานไปด้วยหรือเปล่าอาจารย์อธิบายตรงนี้นิดนึงว่าไอ้ยกเลิกส่วนราชการภูมิภาคนี่มันคืออะไรคะอาจารย์
ครับ ครับ ผมเรียนภาพใหญ่ก่อนคนอาจจะกังวลว่าจังหวัดปกครองตนเองคำนี้เป็นคำที่อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
281 บอกว่าจังหวัดใดที่จะมีความพร้อมที่จะปกครองตนเองได้ก็ให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติเพราะฉะนั้นคำว่าปกครองตนเองก็เป็นคำที่วางหลักไว้ในรัฐธรรมนูญนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองคำว่าจังหวัดปกครองตนเองไม่กระทบกับความเป็นราชอาณาจักรที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
คือฟังแล้วปกครองตนเองเอ๊ะแบ่งแยก
ใช่ใช่
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นปัตตานีเนี่ย <laughs> จะแบ่งแยกพื้นที่หรือเปล่า
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ไม่กระทบ
ค่ะ
ยังถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับรูปแบบหนึ่ง
อืม
ประเด็นที่3นะครับที่ได้กล่าวถึงว่าจะกระทบส่วนภูมิภาคขนาดไหนอย่างเอาเฉพาะในส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องเรียนว่า
ค่ะ
ในส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านตามร่างนะครับที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปได้ร่วมทำกับประชาชนเราทำมาประมาณ2ปีนะเรื่องนี้ทำกันมา
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่กระทบนะครับ
ค่ะ
กฎหมายลักษณะปกครองท้องที่อำนาจหน้าที่ยังคงอยู่เพียงแต่เปลี่ยนสายบังคับบัญชาเท่านั้นเอง
ค่ะ
ซึ่งแต่เดิมกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นกับนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมต่อไปนี้ก็มาขึ้นอยู่กับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นเอง
อือฮึ ค่ะ
อำนาจหน้าที่ยังคงเดิมอะไรต่างๆยังคงเดิมเพราะฉะนั้นเรียนเพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านจริงๆแล้วก็คือ
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆในพื้นที่กับประชาชนมากที่สุดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียนว่าไม่กระทบนะครับ
อือฮึ จะอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน ค่ะ
แต่ส่วนอื่นๆนะครับแต่ส่วนอื่นๆนั้น ต้องเรียนว่าข้าราชการของไทยมีทั้งหมดประมาณ1ล้านกว่าคนเนี่ย
ค่ะ
200,000 คนอยู่กับตำรวจ 400,000 คนเป็นครู
ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็กระจายกันตามหน่วยต่างๆถามว่ากระทบกับ ตำรวจหรือไม่เนี่ยต้องเรียนว่าจะกระทบหรือไม่ขึ้นอยู่กับการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจด้วยว่า
อือฮึ ค่ะ
เราจะแบ่งภารกิจตำรวจเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าปฏิรูปแล้วผมยกตัวอย่างเรื่องจราจรเนี่ยอาจจะมาอยู่กับท้องถิ่นได้
ค่ะ อือฮึ
แต่ตำรวจในทางคดีเนี่ยคงมาไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อันนี้อาจจะได้เพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
มันคงเกี่ยวโยงกับการปฏิรูปในหลายภาคส่วนมันจะพูดแต่ฉบับนี้ฉบับเดียวไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้ที่สำคัญแน่นอนคือว่าผู้ว่ามาจากประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ว่าที่มาจากประชาชนก็คงจะ
ค่ะ ค่ะ
concern อยู่กับพื้นที่มากกว่าที่จะฟังมหาดไทย
อือฮึ คือกลัวว่าอาจจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรทำนองนั้น
นะครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันนี้คงเป็นหลักใหญ่ว่า ความจริงแล้วถ้าไปดูงานวิจัยนะครับ เราทราบไหมครับว่า เงินของส่วนกลางที่หมดไปเนี่ยหมดไปกับอะไรทราบไหม
อะไรคะอาจารย์
ค่าเช่าสำนักงานของภูมิภาคค่าเช่าอะไรต่างๆเป็นเงินมหาศาลมากความจริงถ้าถือโอกาสปฏิรูปเสียเพื่อที่จะลดไอ้ค่าเงินประจำพวกนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ได้ไปศึกษาวิจัยกันมา
อ๋อ อือฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อบจอบตอาจารย์ยังอยู่ไหมคะ
โอเค อบจ.เนี่ยจะไม่มีอยู่แล้วก็คือว่า
อือฮึ
ร่างพรบการบริหารจังหวัดปกครองตนเองจะแยกองค์กรท้องถิ่นออกเป็น2ระดับ
อือฮึ
ระดับบนเนี่ยก็จะมีจังหวัดปกครองตนเองซึ่งตรงนี้จะมาแทนอบจ.
อืม ค่ะ
นะครับแต่ระดับล่างซึ่งมีอบต.กับเทศบาลยังคงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จังหวัดปกครองตนเองกับเทศบาลก็ถือว่าเป็นท้องถิ่นเหมือนกันไม่ได้หมายว่าจังหวัดเหนือกว่านะ
ค่ะ
เป็นท้องถิ่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าจังหวัดก็จะดูงานครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่นะครับเทศบาลก็ดูเฉพาะพื้นที่เพราะฉะนั้นตรงนี้เองในการออกแบบกฎหมายเราก็ให้มีคณะกรรมการประสาน
ค่ะ ค่ะ
ภารกิจและงบในจังหวัดเพื่อที่จะดูว่างานใหญ่ๆนะที่มันเกินศักยภาพเทศบาลอบต.เนี่ยก็ให้จังหวัดทำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้มันตรงกันข้ามนะ
อืม
จังหวัดนี่จะทำเรื่องเล็กๆเพราะว่าเขาจะได้ส่วนต่าง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อาๆๆๆอาโครงการนู้นนี้นั่น
เช่นไป ซื้อเต็นท์ซื้ออะไร ถูกต้องเขาต้องการแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆกลับเป็นท้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
อบต.เทศบาลทำเพราะวันนี้มันต้องกลับกันใหม่ว่า
ค่ะ
จังหวัดต้องทำเรื่องใหญ่ๆที่ไม่อยู่ในศักยภาพของอบต.
ค่ะ
เทศบาลแล้วเทศบาลก็ทำเรื่องในพื้นที่
อือฮึ
นะครับแต่นี้ก็มีคณะกรรมการที่จะมาดูแบ่งภารกิจแบ่งงบประมาณกันยังไงครับ
ค่ะแสดงว่างบประมาณเนี่ยต้องมีการเก็บภาษีแล้วใช้ในพื้นที่ถูกไหมคะอาจารย์
หลักใหญ่ของงบประมาณผมอยากจะเรียนภาพรวมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าประเทศไทยวันนี้ความจริงเรื่องนี้เป็นวิกฤตที่จะเกิดในประเทศไทย
ค่ะ
งบประมาณแผ่นดิน 100% ในวันนี้เราตัดไปให้ท้องถิ่นทั้งประเทศเนี่ย 23% 23% แล้วยังบวกกับ
อือฮึ ค่ะ
โครงการของรัฐบวกไปอีก 3% ประมาณ 26% 26% ต้องเรียนว่าเป็นอัตราที่ต่ำมากถ้าเราไปเปรียบเทียบกับประเทศทั้งหลาย
ค่ะ
หลายประเทศเขาอยู่ที่ 40% หรือ 60% เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นปัญหาว่าอันนี้คือระเบิดเวลา
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ในอนาคตเพราะอะไรครับเพราะเรื่องสวัสดิการของเจ้าหน้าที่อะไรวันนี้มันเป็นระเบิดเวลาหมดนะครับ
ค่ะ
23% ผมเรียนได้ไม่พอ
ค่ะ
ถ้าช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ท้องถิ่นมันประท้วงที่ส่วนกลางต้องการจะได้เงินเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
เขามา2ครั้งเขาได้ไป 0.23% ซึ่งผมเรียนว่าไม่พอนี่เป็นปัญหาพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น จังหวัดปกครองตนเองจึงต้องจัดการเรื่องงบประมาณเนี่ยใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
ผมเรียนว่ารายได้ของท้องถิ่นนะครับจังหวัดปกครองตนเองที่จะมาใช้เนี่ย มาจาก2ฐานก็คือ1 เงินรายได้2เงินอุดหนุนนะครับ
ค่ะ
เงินรายได้เนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งก็คือภาษีที่เกิดในพื้นที่เนี่ยนะครับภาษีที่เกิดในพื้นที่นั้น
ค่ะ
70% ต้องอยู่ที่พื้นที่
อืม
30% อยู่ที่ส่วนกลาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักอันนี้ก็จะทำให้ เงินรายได้ในทางภาษีที่มันเกิดก็จะอยู่ที่พื้นที่มาก
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างหลายจังหวัด สร้างภาษีจำนวนมหาศาลนะแต่ว่าเงินที่กลับไปที่เขาเนี่ยนิดเดียวผมยกอย่างระยอง
ค่ะ อือฮึ
นะครับระยองสร้างรายได้ครับประเทศชาติจำนวนมากแต่ว่าปัญหาของระยองจัดการไม่ได้ปัญหามลพิษอะไรต่างๆมาบตาพุดเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปัญหาว่า
มาตาพุธอะไรทำนองนี้อืม ค่ะ
ปัญหามันเป็นปัญหาระดับชาติ
ค่ะ
แต่ศักยภาพและเงินมันเป็นระดับท้องถิ่นมันก็เลยไม่พอ
อืม ค่ะ
ภูเก็ตก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่อง เราถือว่าเรื่องการคลังนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญการกระจายอำนาจเนี่ยสิ่งสำคัญคือนอกเหนือจากจะให้เลือกตั้งผู้ว่าแล้วเนี่ยประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการร่วมใช้อำนาจเหล่านี้ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ผมเรียนนะครับว่าการออกแบบ จังหวัดปกครองตนเองนั้นเราต้องการจะออกแบบให้อำนาจนั้นลงมาถึงประชาชน
อือฮึอือฮึ
นะครับ การลงมาถึงประชาชนนั้นลงมาถึงใน2ระดับก็คือระดับที่1 ประชาชนเป็นคนเลือกผู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับและก็สภาท้องถิ่นนะครับนี่คือระดับที่1ที่ผ่านการเลือกตั้ง จังหวัดปกครองตนเองมีโครงสร้างหลักอยู่3องค์กรนะคือ1คือผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งนะครับ2สภาท้องถิ่นก็คือทำหน้าที่ออกข้อบัญญัตินะครับก็มาจากการเลือกตั้งอันที่3ก็คือสภาพลเมือง
ค่ะ ค่ะ อืม
สภาพลเมืองนั้นมาจากภาคประชาสังคมในแต่ละจังหวัด
ค่ะ
สภาเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรครับสภานี้จะทำหน้าที่วางแนวทางในการพัฒนาจังหวัด
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างนะครับว่าหลายจังหวัดที่เขาอึดอัดจากส่วนกลางที่เขาลงไปกำหนดผมยกตัวอย่างเชียงใหม่เนี่ยเขาอยากจะให้เมืองของเขาเป็นเมืองวัฒนธรรม
อืม ค่ะ
แต่ว่าการที่ส่วนกลางเอาโครงการลงไปมันไปกระทบกับความเป็นเมืองวัฒนธรรมของเขา
ค่ะ
หรืออำนาจเจริญเนี่ยเขาอยากให้เมืองเขาเป็นเมืองพุทธเกษตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สภาพลเมืองนี้ก็จะกำหนดแนวทางว่าจังหวัดควรจะไปอย่างไรฝ่ายบริหารเมื่อเข้ามาบริหารก็บริหารตามแนวทางนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะดูแลนะครับมีส่วนร่วมในการบริหารจังหวัดต่างๆอันนี้ก็คือ
อืม โอเค
ถือว่าเป็นโครงสร้างหลักที่เราวางไว้แล้วก็ทำให้อำนาจลงไปถึงประชาชนนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นนะครับอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราวางไว้เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องนี้ก็คือว่าจังหวัดปกครองตนเองนั้นก็จะมีงบประมาณลงมาในระดับหนึ่ง
ค่ะ
หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยท้องถิ่นทุจริตกันมากจะแก้ปัญหานี้ยังไงผมอยากจะเรียนว่า
ค่ะ
ภาพที่บอกว่า ท้องถิ่นทุจริตมากความจริงแล้วมันมีทุจริตอยู่2ขั้นตอนเนี่ย
ค่ะ
ทุจริตขั้นตอนแรกคืองบจากส่วนกลางที่ลงไปท้องถิ่น
อือฮึ
ที่มันรั่วมากสุดคือตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
เรารู้จักกันในนามของงบเฉพาะกิจ
อะฮะ
แล้วก็จะรั่วมากนะครับ
ค่ะ
30-40% ที่อภิปรายกันคือตรงนี้แล้วก็เรื่องโครงการในพื้นที่ก็ตรงนี้นะครับ
อือฮึอือฮึ
ถามว่าจังหวัดปกครองตนเองจะตอบปัญหานี้อย่างไรเราตั้งนะครับเราเรียกว่าคณะกรรมการตรวจสอบภายในเนี่ยขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อทำหน้าที่นะครับในการไปตรวจสอบเรื่องบัญชีเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆกับทำหน้าที่เหมือนตรวจสอบภายในแต่ว่าตรวจสอบภายในมีปัญหาเพราะว่า
อืม
ตรวจสอบภายในอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผู้บริหารเขาก็จะไม่กล้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรวจสอบของสตง.ก็ภารกิจเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สร้างกลไกนี้ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการที่จะ
ค่ะ
เมื่อได้ผลการตรวจสอบแล้วก็อาจจะรายงานนะครับสภาพลเมืองหรือถ้าเห็นว่ามีประเด็นทุจริตก็รายงานต่อไปสตง.หรือปปช.
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็วางกลไกอันนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ
ค่ะ โอเค
แก้ปัญหาเรื่องการทุจริตที่เกิดขึ้นครับ
ประเด็นสำคัญก็คืออำนาจอะไรที่ยังอยู่ที่รัฐบาลกลางบ้างคะอาจารย์เพื่อให้มันยังคงเป็นราชอาณาจักรอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ อย่างที่ว่านะครับว่า
อืม
จังหวัดปกครองตนเองเป็นเรื่องของท้องถิ่น
ค่ะ
ท้องถิ่นทำหน้าที่ทั่วไปในการบริการสาธารณะในพื้นที่นะครับเรื่องของ
ค่ะ
ดูแลความสะอาดเรื่องทางน้ำทางอะไรนี่เป็นเรื่องในพื้นที่แต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่ท้องถิ่นไม่ทำนี่มีอยู่4เรื่องหลักนะครับ 1เรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับเรื่องอัยการเรื่องศาล2เรื่องระบบการคลังนะครับ3เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ4เรื่องความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้น4เรื่องนี้ก็เป็นภารกิจของส่วนกลางนะครับแต่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องเรียนว่ามีข้อยกเว้นนิดหนึ่งครับผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าแม่สอดเป็นจังหวัดปกครองเองเขาอาจจะตกลงกับจังหวัดใกล้เคียงอันนี้ทำได้เป็นเรื่องของการค้าการพาณิชย์แต่ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่คือการเขียนอำนาจหน้าที่อย่างนี้เขาเรียกว่าเขียนเป็นการทั่วไป
ค่ะ
ให้ท้องถิ่นเนี่ยทำได้แต่ว่าอะไรที่ทำไม่ได้เท่านั้นเองนะครับก็วางไว้4เรื่องครับ
อะฮะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นร่างพระราชบัญญัติการบริหารจังหวัดปกครองตนเองฉบับประชาชนที่เตรียมจะเสนอแล้วด้วยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับผมเรียนว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราทำเรื่องนี้2ปีนะประมาณ2ปีนะครับก็คือว่าลงไปในพื้นที่ภาคต่างๆว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เห็นควรจะมีไหมถ้าจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรเมื่อร่างแล้วก็ไปรับฟังความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ร่างนี้นะครับได้ผ่านคณะกรรมการกระจายอำนาจของคณะปฏิรูปแล้วแล้วก็ประชาชนถือว่าเป็นร่างประชาชนแล้ว
ค่ะ
เขาก็เอาไปขับเคลื่อนกันตอนนี้ แต่ว่าของเมื่อเสร็จในชุดกระจายอำนาจก็เอาเข้าสู่คณะกรรมการปฏิรูปชุดใหญ่
ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาของชุดใหญ่ว่าถ้าชุดใหญ่เนี่ยมีมติอย่างไรไปแก้ไปอะไรต่างๆก็ชุดใหญ่ก็ให้ข้อสังเกตมากพอสมควรซึ่งผมก็ต้องรับความคิดของชุดใหญ่ไปแล้วไปปรับแก้
ค่ะ
เมื่อปรับแก้แล้วอันนี้ก็จะถือว่าเป็นร่างของคำการปฏิรูปซึ่งเราจะส่งต่อไปให้รัฐบาลต่อไปนะครับก็แยกเป็น2ทางครับ
อะฮะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามความคืบหน้าด้วยว่าจะเป็นไปได้ในความจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์บรรเจิดสิงคเนติที่มาพูดคุยกับรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงของกฎหมายน่ารู้กันค่ะ เมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมาเราคงได้เข้าใจถึงเรื่องของการบริหารในส่วนท้องถิ่น การกระจายอำนาจโดยเฉพาะเรื่องของจังหวัดปกครองตนเองไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้กฎหมายน่ารู้ค่ะ จะไปรู้จักกับร่างกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะ
กฎหมายน่ารู้วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับร่างกฎหมายวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมายวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายใหม่ที่มีสาระสำคัญในการกำหนดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในด้านต่างๆ เช่น อำนาจในการออกข้อกำหนดเพื่อให้การดำเนินกระบวนการพิจารณาของศาลเป็นไปได้ด้วยความสะดวก รวดเร็ว และเที่ยงธรรม อำนาจในการพิจารณาวินิจฉัยในการสั่งย่นหรือขยายระยะเวลาการพิจารณาได้ตามความจำเป็น อำนาจในการรักษาความสงบเรียบร้อยของการพิจารณาคดี นอกจากนั้นยังได้กำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆในการพิจารณา การไต่สวน การสืบพยาน เพื่อให้การดำเนินการพิจารณาของศาลเป็นไปอย่างเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ
และถ้าคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือคำติชมเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายหรือว่ารายการสถานีปฏิรูปกฎหมายของเรานะคะ สามารถส่งคำติชมเหล่านั้นมาได้ค่ะ ที่ช่องทางทางด้านของอีเมลนะคะ lrsspring@hotmail.com ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ได้ วันนี้หมดเวลาของรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายแล้วนะคะ ดิฉันชนิดนันท์ ปุณณนิธิและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ